ไปเลย ไหนโอ้โหระวังระวังสบายไหมลูกขี่สบายไหมลูกคันใหญ่ โอ้ระวังระวังระวังใครแซงใครหรอกไปเลยโอ้จารีน ไหวไหมลูกโอ้ เจ็บไหมน้องนี่เจ็บไหมลูก ตอนนี้น้องนาซีรีนสมอลเวิร์กับฮานิฟชิวเอานะตรงนี้นาซีรีนนะคะอันนี้บางฮานิฟชิวเอานะลูกเดี๋ยวเราจะไปไหนครับทุกคน
ไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะกับ scooter กู้ใจตอนนี้มีน้องนาซีรีนไปด้วยนะคะบ๊ายบายกันลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะขี่รถเครื่องตามหลังนะลูกโอเคพร้อมไหมพร้อมพร้อมไปกันเลยไป เฮ้ยไปไหนกันเนี่ยสองคนนี้ไปไหนกันเนี่ยโอ้ตอนนี้น้องนาซีรีนก็ตกหลังแล้วนะทุกคนนี่น้องชาลีเข้ามา อย่างเร็วเลยนะทุกคนนี่ตอนนี้น้องซีรีนคันเล็กๆมาแล้วนะบางดูรถด้วยนะบางนี่น้องนาซีรีนโอ้สไลด์ใหญ่แล้วสไลด์ใหญ่แล้วโอ้ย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 สไลด์แล้วโอ้ยโอ้ยสไลด์ใหญ่แล้วโอ้ยไปโอ้ยระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยน้องแซงไปเลยน้องแซงไปเลยน้องแซงไปเลย นี่เราก็ถึงมาบังแล้วนะเดี๋ยวให้น้องแซงไปก่อนให้น้องแซงไปก่อน โอ้ยเอาดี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 ดูรถด้วยดูรถด้วยดูรถด้วยบางรอด้วยดิบาง เกือบกินแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจารินสับเร็วมากเลยจารินนะ เห็นไหมโอ้ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วจับก่อนจับก่อนจับก่อน น้องอ่ะต้องสโลว์ด้วยสิลูก เจ็บไหมจ๊ะลูก ไม่เจ็บนะไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบจ้ะ เห็นไหมบางอ่ะรีบไปไม่รอน้องด้วยเลยอ่ะดูมือนี่ลูกดูมือนี่ลูก มือแดงไหมจ๊ะ
โอ้นิดเดียวเอง
แล้วก็ไปเอาลองสลับขี่กันดูไหมสลับขี่กันดูไหม โอ้ระวังระวังระวัง สลับขี่สลับขี่นะ เดี๋ยวให้น้องอ่ะยังขี่ไม่ค่อยสะดวกนะต้องไปเรื่อยๆจ้ะไม่ต้องรีบนะลูกเดี๋ยวให้น้องขี่ลดทอลงหน่อยไหม
เอาลงก่อนสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
สุดเลยนะโอเคมาสลับนะตอนนี้ให้บางขี่คันเล็กกับน้องขี่คันใหญ่นะลูก เอาไปเลยไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะโอ้ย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 จารีมาขี่คันใหญ่แล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยขี่คันใหญ่นี่เบาๆอย่าลูกไม่ต้องรีบจ้ะเบาๆจ้ะ โอ้ยขี่คันใหญ่แล้วโอ้ยไปไหวไหมเนี่ย
บ้านนี้เหมือนถนนนะคะ
สบายไหมลูกขี่สบายไหมลูกคันใหญ่
สบาย
สบายไหมจ๊ะ โอเคโอเคมาก็ลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบจ้ะ สงสัยต้องซื้อคันใหญ่สองคันแล้วมั้งดูแล้วเนี่ย <laughs> คันใหญ่ก็ขี่สนุกแล้วสองคนนี้นะ เฮ้ยระวัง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 ด้วย สลับสลับสลับบางอย่าเบรกกระชั้นชิดดิบางเราโบกก่อนโบกก่อน เอาไปเลย ครับ
บ้านบาลงยังนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เราแวะไปเพียงฝาสักนิดไหม
ไม่ต้องมีใครแซงใครหรอกไปเลยอ๋อชาลิน
โอ้ no
ไหวไหมลูก <laughs> ชาลินล้มอีกแล้ว ไม่ต้องรีบจ้ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวดูมือที่ดูมือที่ เจ็บไหมน้องรีเจ็บไหมลูกแม่ เจ็บไหมลูก
ตรงนี้ด้วย
จริงเหรอคะอ๋ออันนั้นมันชนรถเมื่อกี้นี่ค่ะ ไม่ต้องรีบบางน้องอาจจะขี่
ไม่เมื่อกี้บังอยู่นะเมื่อกี้น้องอยู่หลังอ่ะ
ใช่ไม่น้องอาจจะขี่ไม่ถนัดเลยไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไปอ่ะ
เอาไม่ใช่ไม่มีไหนเยอะ
อ่ะ
เด็ก
ตรงไหนก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน อ่ะเข้าโค้งไปก่อนเข้าโค้งไปก่อนเข้าโค้งไปก่อน ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเลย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 ยิ้วยิ้วยิ้วเดี๋ยวป้าต้องกินน้ำหน้าก่อนถ่ายคลิปแต่จะระวังลูกแต่จะระวังเนี่ย จอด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 เลยจอดเลย
จอดจอดจอด
เหนื่อยเหนื่อยยังคะ
ยัง
ยังคะเจ็บไหมลูกเมื่อกี้น้องรีเนี่ยล้มไป2
ไม่เจ็บ
ครั้งเมื่อกี้นะเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะลูกบางเป็นไงบ้างบางเป็นไงบ้างโอเคไหม
ก็เหนื่อยเอ้ยก็ไม่ได้เหนื่อยนะ
รถใหม่ขี่ดีไหมรถใหม่รถใหม่ขี่ดีไหม
ดีดีดีไม่มือ้ไม่ชาเลยเวลาลง
โอ ดีมากเลยดีมากเลยดีมากเลยโอเคกลับยังกลับยังเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะทุกคนกลับก่อนนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่บ๊ายบายฮานิฟชิวเอานะซิรินสมาน
บ๊ายบาย ว้าว
เว้ยฮานิฟชิว
อ้าว